สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว รวยวันรวยคืน คนสี่ราศีนี้มีกินมีใช้ไม่มีหมด คลิปนี้นะคะจะมาเปิดดวงคนสี่ราศีที่เรียกได้ว่าเตรียมตัวรับทรัพย์ใหญ่กันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ สำหรับคนสีราศีที่ช่วงนี้เรียกว่าดวงมาฟ้าเปิดราศีแรกคือท่านที่เกิดในราศีกันค่ะ ชาวราศีกันหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึงวันที่ 17 ตุลาคม เป็นช่วงเวลาที่ดวงการเงินมีพลัง มีโอกาสได้รับรายได้แบบเป็นกอบเป็นกำ ความมั่นคงทางการเงินมีเข้ามาด้วยนะคะ ถัดมาราศีที่2คือท่านที่เกิดในราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายน ถึงวันที่ 16 กรกฎาคม เรียกได้ว่าชาวราศีเมถุนนั้นเป็นดาวเด่นในเรื่องของโชคของลาภเลยค่ะ โดยเฉพาะโชคจากทางไกล การเดินทางมีโอกาสได้โชคกลับมาสู่ตัวท่านเองด้วยนะคะ ถัดมาราศีที่3คือท่านที่เกิดในราศีเมษ ชาวราศีเมษหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 เมษายน ถึงวันที่ 14 พฤษภาคม ชาวเมษการเงินมีความคล่องตัว มีเกณฑ์พบแหล่งทำเงิน มีโอกาสในเชิงของรายได้ที่ดีเข้ามาแทนที่อุปสรรคความติดขัดทางการเงินนั่นเองค่ะ และส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีมีนนะคะ ชาวราศีมีนหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคม ถึงวันที่ 13 เมษายนค่ะ การเงินของชาวมีนมีความคึกคัก โดยเฉพาะจากการร่วมหุ้น ลงทุน ส่งผลดี มีกำไร การเงินงอกเงย ได้พบเจอโอกาสรับทรัพย์ใหญ่ด้วยล่ะค่ะ เรียกได้ว่าคนทั้ง4ราศีนี้เตรียมตัวรับทรัพย์ใหญ่เลยนะคะ เป็นราศีที่ดวงการเงินมีพลัง การเดินทางก็มีโอกาสได้โชคได้ลาภ มีเกณฑ์ได้พบแหล่งทำเงินด้วยล่ะค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงคนสี่ราศีที่ช่วงนี้มีเกณฑ์รวยวันรวยคืน มีกินมีใช้ไม่มีหมดนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ